สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์เนาะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาดูซิว่า เขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณนะ สามภาพ Oracle Card ให้เลือกค่ะ โฟกัสที่ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเราวันนี้ เขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ โอ้ <laughs> The The Lovers นะ เขาชอบอะไรในตัวคุณคะ คนกองที่หนึ่งค่ะ อ่า นะ เขาชอบอะไรในตัวคนกองที่หนึ่งคะ ห้าไม้เท้า ราชาไม้เท้า คุณดื้อกับเขาหรือเปล่า สองถ้วย Two of Cups แปดถ้วย เจ็ดถ้วย เอ่อ ตัวตนของเขาเป็นราชาไม้เท้าค่ะ คุณดื้อกับเขาแน่เลยใช่ไหม <laughs> ความรู้สึกของเป็นการดื้อนะคะ เขาเป็นราชาไม้เท้ามีความเป็นผู้นำ ผู้ใหญ่ และมีเหตุผลสุดๆนะคะ ฉลาดเก่งมีความสามารถนะคะ คือถ้าเป็นผู้นำก็แบบว่าทำงานเก่งบ้างงาน มีความอีโก้เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากเลยคนคนนี้ ดูเท่ดูหล่อดูบุคลิกภาพดีมากๆนะคะ ถ้าไม่ได้เป็นระดับผู้นำแสดงว่าเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆด้วยนะคะ เจ้านายคือไหว้วานได้เป็นอย่างดี มองการมองการไกลคาดการก็อะไรก็เป็นไปอย่างนั้น ด้วยความที่ว่าเขาเก่งแล้วก็มีความสามารถ The Lovers ค่ะ แล้วก็ห้าไม้เท้าเป็นอะไรที่คุณกับเขาทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกัน นะคะ ไม่ไม่มีความเอ่อคือมีความที่ขัดแย้งกันอะทะเลาะกันแล้วก็มีปัญหากัน ด้วยความที่ว่าเขามีความเป็นผู้นำแล้วเขานิ่ง เขามีดูเป็นอบอุ่นผู้ใหญ่จิตใจดี คือเป็นคนแบบนิ่งมากๆ และมีเหตุผลสุดๆนะคะ สองถ้วย Two of Cups เป็นพลังงานของความแตกต่างกันด้วย แตกต่างเรื่องของอายุทางไกลต่างชาติต่างภาษานะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เมินออกจากกันตัดจบจากกันจากกันออกไป แปดถ้วยความฝันความจินตนาการนะคะ The Lovers ความรู้สึกของเขาชอบอะไรในตัวคุณ เขาชอบทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเป็น เป็นความสุขอะ The Lovers มันเหมือนกับ แล้วก็สองถ้วยด้วย มันเป็น มันเป็นพลังงานของคนสองคนที่รู้สึกว่ามีเคมีที่เข้ากันนะคะ มีอะไรที่ลงตัวกัน ชื่นชอบในตัวคุณมากๆเลย และชอบคุณตั้งแต่ภายในจิตใจของคุณด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง ภายนอกนิสัยอะไรจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันทำให้รู้สึกว่าความรู้สึกของเขามันยังคงรักคุณและตัดคุณไม่ได้นะคะ ประทับใจในความคุณเป็นคนที่มีความ เอ่อ มีความฝันหรือเป็นคนที่มีความสุขกับตัวตนของตัวเอง เป็นคนที่ช่างคิดช่างฝันช่างเจรจาช่างพูดช่างคุยก็ได้ หรือคุณดื้อกับเขา หรือคุณรู้สึกว่าคุณมีความชัดเจนในตัวตนของตัวเองนะคะ คุณมีความกล้าหาญ คุณมีความชัดเจน คุณอาจจะดื้อกับเขา คุณอาจจะไม่ยอมเขานะคะ ไม่ยอมแพ้เขาอาจจะเอาชนะเขาให้ได้นะคะ อะไรแบบนี้นะ แต่ด้วยความที่เขาก็นิ่งแล้วก็มีเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็คือทั้งธาตุลมทั้งธาตุไฟในตัวนะ ธาตุลมก็มีเหตุผลมากๆเลย ใช้ตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลข่มอารมณ์ของตัวเองได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นสองถ้วยคือมันเป็นความละมุนมากๆ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาอะ ถึงแม้คุณจะแตกต่างกับเขายังไง เขาก็รู้สึกว่าถึงว่าคุณจะ จะไม่เพอร์เฟกต์อะไรยังไง เขารู้สึกว่าคุณกับเขาคือมีความอะไรที่ลงตัวแล้วก็ชอบในคุณในทุกๆด้าน ชอบคุณหมดเลยนะคะ ชอบคุณแบบว่ารักแล้วก็หลงเสน่ห์ตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ มันเป็นความรู้สึกผูกพันหรือว่าอะไรก็ตาม แม้ว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขาจะ จะต้องมีปัญหาเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่จะต้อง เอ่อฝ่าฟันอุปสรรค แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่คิดมากเหมือนกันนะคะ เป็นคนคิดมาก และเป็นคนที่คิดเยอะ ทำให้รู้สึกว่ามีปัญหาการมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็แปดถ้วยมันเป็นพลังงานของอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันยังคงค้างคาอยู่นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเคลียร์ ไม่ค่อยชัดเจน คุณถึงฝ่าย คุณถึงเดินจากเขามานะคะ เพราะฉะนั้นเขาชื่นชอบทุกสิ่งทุกอย่างในตัวตนของคุณ ความเป็นตัวตนของคุณ ถึงแม้คุณจะมีความ เอ่อ ใจร้อน มีความไม่เข้าใจในตัวตนของเขา มีความดื้อกับเขา มีการทะเลาะกันยังไงก็แล้วแต่ เขาก็ชื่นชอบคุณหมด ชื่นชอบคุณมากๆเลยนะคะ คือมันมีความรู้สึกว่าไม่มีอะไรเลยที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ชอบนะคะ เพราะว่าผูกพันแล้วก็มีความรู้สึกลึกซึ้งกับคุณมากๆเลยนะคะ Self exploration เขารู้สึกชอบคุณมากๆในจิตวิญญาณจริงๆ ความรู้สึกมันบ่งบอกความกล้าหาญของคุณ อย่างที่บอกค่ะ คุณดื้อกับเขา คุณดื้อกับเขา คุณ ทะเลาะกับเขาได้นะคะ คุณสู้กับเขาได้ คุณไม่เกรงกลัวอะไรเลย คุณกล้าหาญ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากๆ มั่นใจนะคะ ในตัวเองสูง ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีความรู้สึกว่า แตกต่างกันยังไงก็ตามนะคะ แต่เขาก็ ชอบคุณทุกอย่างในตัวตนของคุณ เพราะฉะนั้นคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกัน แต่มีเคมีที่เข้ากันนะคะ เขารู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น แล้วเขาก็รู้สึกว่า คุณคือคนที่เขาอยากที่จะ พัฒนาต่อในความสัมพันธ์ได้ และเป็นการพัฒนาต่อในรูปแบบของ เราสองคนเข้ากันได้จริงๆนะคะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แบบว่าเอาแต่อารมณ์ที่มันวู่วาม หรือว่าอารมณ์ที่มันรวดเร็ว I love you ค่ะทุกคน I love you จริงๆนะคะ เขารักคุณเห็นไหม The Lover แล้วก็สองถ้วยด้วย เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณกับเขาจะมีปัญหาหรือว่าเรื่องราวอะไรกัน เขาอยากปรับความเข้าใจพูดคุยแล้วก็นัดทานข้าวกับคุณนะคะ และเขาชอบในตัวตนของคุณจริงๆที่คุณกล้าหาญหนักแน่นและมั่นคงมากๆ แล้วก็เขารู้ว่าคุณอ่ะเป็นยังไง มีความใจร้อน มีความเดินจากเขาไปหรือว่าอะไรก็ตามแต่ เขายังคงคิดถึงคุณนะคะ คุณมีความฝัน คุณอยากแต่งงาน คุณอยากสร้างครอบครัว คุณมีจินตนาการนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองมากๆ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาชอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ชอบความกล้าหาญ ความมั่นใจของคุณนะคะ I love you นั่นเอง เพราะฉะนั้นแหมคนกองที่หนึ่งนะ เขาชอบทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเขาก็รักคุณมากด้วยนะคะ อยากสานความสัมพันธ์คุณเป็นคู่รักความรัก ให้คุณกับเขาได้เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นะ เดี๋ยวเรามาดูขอ Oracle ค่ะ สักหนึ่งใบค่ะ ขอ Romance Angels หนึ่งใบ I love you express your love เห็นไหมคะ อยากไปต่อความรักความสัมพันธ์กับคุณมากๆเลยนะคะ เขาชอบทุกสิ่งทุกอย่างในตัวตนของคุณ ยอมรับตัวตนของคุณได้หมด คือไม่ว่าคุณจะมีข้อติอะไรแล้วก็ เขาก็หลงรักแล้วก็ชื่นชอบคุณมากๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะ คนกองที่หนึ่งนะคะ I love you ขนาดนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมอ้อ Sunrays do it for you นะคะ ทำเพื่อตัวเราเองมีความสุขกับตัวเราเองให้มากๆ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าความรักอะไรที่ใช่มันก็จะไปลงตัวในจังหวะที่ใช่ของชีวิตแน่นอนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยมันไปตามกาลเวลานะคะ ไม่ต้องรีบโฟกัสกับตัวเองให้มีความสุขมากที่สุดนะ คนกองที่หนึ่งก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเราวันนี้เขาชอบอะไรในตัวคุณ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงาน สื่อสารถึงคนกองที่ สองค่ะ เขาชอบอะไร ในตัวคนกองที่สองคะ The World ว้าว เขาชอบอะไรในตัวตนของคุณกองที่สอง ราชาถ้วย ห้าถ้วย สี่ถ้วยค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ King of Cups อืม ราชาถ้วยกับ ราชาเหรียญนะคะ แล้วก็สิบถ้วย โอ้ สิบเหรียญ เขาชอบอะไรในตัวคุณ เขาชอบความ เขาชอบ รอยยิ้ม เขาชอบความเป็น Open Mind นะคะ คุณเหมือนกับคุณเป็นคนที่ มีความสุขในตัวตนของตัวเอง The World นะคะ The World ขึ้นใบแรกเลยมีความสุขในตัวตนของตัวเอง เปิดใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่ทันสมัยสมัยใหม่นะคะ มีความคิดแตกต่าง เป็นคนที่ positive เป็นคนที่ เป็นคนที่มีความสุขในตัวตนของตัวเอง คุณสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้นะคะ เดินทางไปที่ไหนก็ได้ เชื่อมั่นในตัวเองสูง มีพลัง ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่เซนซิทีฟ เป็นคนที่ เปิดใจยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างหรือเป็นพลังให้กับเขาได้ดีนะคะ เป็น The World ที่แบบว่าโหคุณเป็น เป็นอะไรที่มันเป็นโลกใบหนึ่งที่เขาอาจจะไม่เคยได้รู้สึกพบเจอกับคนคนนี้ที่มีความกล้าหาญหนักแน่น เข้มแข็ง รู้สึกเปิดใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง รู้สึก รู้สึกว่าทันสมัยนะคะ มีความคิดต่าง มีความเป็นผู้นำ แล้วก็ บางครั้ง อาจจะรู้สึกว่า คุณ และเขาถึงแม้จะมีความแตกต่าง จะมีความห่างไกล ยิ่งห่างไกลยิ่งทำให้รู้สึกคิดถึงคุณ เพราะว่าเวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณมันเหมือนกับเป็น เป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่เขาได้สัมผัสคนคนหนึ่งแล้วรู้สึกมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นเด็ก เอ่อ เด็กถือถ้วย เขาอยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเป็นคู่ชีวิตเลยทีเดียว ตัวตนของเขาเป็นราชาเหรียญแล้วก็เป็นราชาถ้วย ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดิน คนคนนี้มีพร้อมทุกอย่างนะคะ หน้าที่การงานการเงินมีความมั่นคงด้วยนะคะ เป็นคนเซนซิทีฟอ่อนหวานแล้วก็อ่อนไหวโรแมนติกในตัว ถึงแม้จะมีความนิ่งๆ แต่มีความที่โรแมนติกภายในจิตใจนะคะ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปจนถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวมีความรักที่มั่นคง มั่งคั่ง เขามองคุณเป็นคู่ชีวิตที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้เลยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น The World เลยคือคุณคือโลก โลกแห่งความสุขของเขาว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขา เขามองว่าคุณเป็นคนที่เพิ่มพลังความสุขให้กับเขามากๆนะคะ บางครั้งที่เขารู้สึกเบื่อ หรือเขารู้ บางครั้งที่เขารู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็ง รู้สึกคิดมากในเรื่องของงาน หรือว่า อะไรก็ตามมันทำให้เวลาที่ได้กลับมามองเห็นคุณ มันเป็นอะไรใหม่ๆที่มีความสุข แล้วก็คิดไปถึงอนาคต สิบเหรียญ นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความพร้อมสรรพทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคต อยากสานความสัมพันธ์กับคุณด้วยนะคะ จนกระถึงแบบความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ด้วย ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆนะคะ คือไปต่อในความสัมพันธ์กันแบบคู่ชีวิตเลยทีเดียว บั้นปลายชีวิตนะคะ วันที่ธรรมชาติพรากคุณจากเขาออกจากกันเลยนะคะ The World เพราะฉะนั้น เขาชอบทุกสิ่งทุกอย่างในตัวตนของคุณ The World นะคะ อย่างที่บอกใบแรก มันเป็นพลังที่สวยงามมากๆ คุณเปลี่ยนโลกเขาเปลี่ยนความคิดของเขา ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเป็น partner ของคุณไปตลอดชั่วชีวิตเลยทีเดียวนะคะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากรอโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ และคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบว่าเป็น เป็นคนอบอุ่นและจิตใจดีด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีอะไรที่ต่างกันที่ห่างกันที่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ นิ่งเงียบแล้วไม่ค่อยแสดงออกอะไร แต่เขา คิดกับคุณในทางที่เป็นผู้ใหญ่มากๆ ความสัมพันธ์ที่ยืนยาวมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น สวยงามมากๆเลยค่ะ เขาชอบอะไรในตัวตนของคุณ เขาชอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีข้อเสียข้อติตรงไหน แล้วก็พลังงานของ ความสัมพันธ์ที่เขาอยากพัฒนาไปต่อจนถึงขั้น สิบเหรียญนะคะ จนวันนั้นสุดท้ายของชีวิตเลยทีเดียว คุณอาจจะเป็นคนที่ แต่งตัวทันสมัยนะคะ ดูมีเสน่ห์ ดูมีความเป็นผู้นำนะคะ The World อย่างที่บอกไปอะใบแรกมันตอบโจทย์ได้หมดเลยนะคะ กล้าหาญหนักแน่นมั่นคง พร้อมเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆนะคะ มีความเป็นผู้นำได้ดี เป็นคนกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำอะไรแบบนี้นะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่าง The World มันชัดเจนหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสวยด้วย คุณเซ็กซี่ คุณมีเสน่ห์ด้วยนะคะ แล้วก็คุณอาจจะพูดภาษาได้ด้วย ภาษาที่ที่สอง อังกฤษไทยอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าสามภาษาก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่มีความสุขในตัวตนของตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง เชื่อมั่นและมั่นใจ โลดแล่นมากๆ เขาชอบมากๆ แล้วเขาก็อยาก พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ไปจนถึงขั้นสิบเหรียญ เพนชั่น คุณอดทน คุณมีความกล้าหาญนะคะ กล้าที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวตนของตัวเอง กล้าที่จะเดินทางไปนู่นไปนี่นะคะ Let letting go นะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลาค่ะทุกคนนะคะ ไม่ต้องรีบกับวันแล้วก็เวลานะ และคุณก็เป็นคนที่แบบ เหมือนกับว่า เฮ้ย เปิดใจนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้แบบว่า แสดงความรู้สึกให้เขาได้เห็นมากเท่าไหร่ เหมือนกับว่าชิลๆ ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ และคุณก็อยากแต่งงานสร้างครอบครัวมีลูกด้วย เขารู้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันมั่นคงพัฒนาต่อไปถึงขั้นการแต่งงานมีชีวิตครอบครัวด้วยกัน มาดู wording คำกัน It's time นะคะ It's time for me to heal now ถึงเวลาที่ฉันจะ healing จิตใจของตัวเองนะตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขามีความห่างไกลกันนะคะ ขออีกใบสิ I am grateful for spiritual lesson อืม เขารู้สึกดีแล้วก็เป็นอะไรที่ เหมือนกับว่าบทเรียนที่ผ่านมาหรืออะไรยอมรับมันด้วยด้วยความรู้สึกแล้วก็จิตวิญญาณของตัวเองได้เรียนรู้กับสิ่งต่างมากมายที่ที่มันผ่านมา เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามอะค่ะ เขารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือบทเรียนที่เราต้องได้ตื่นนะคะ ตระตระหนักรู้กับความรู้สึกที่มันควรจะเป็นไปนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไปในวันข้างหน้า แต่มันก็ทำให้เราได้อยู่กับตัวเองตอนนี้ แล้วก็ healing จิตใจของตัวเอง New love นะคะ a new person คุณจะได้เจอความรักที่เป็นความรักที่ดีงามนะคะ คุณกองที่สอง เพราะว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าไปต่อได้ มันจะพัฒนาเป็น new love แล้วก็รักครั้งใหม่ของคุณ แต่ถ้ามันไปต่อไม่ได้ คุณจะได้เจอกับคนใหม่ที่เป็นคนที่ดีกว่าอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้เชื่อไว้ stand up for yourself นะคะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง มันจะต้องค่อยเป็นค่อยไป ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราต้องยืนพื้นอยู่กับตัวเอง รักตัวเอง เคารพตัวเองให้มากๆ เขาก็อยู่กับพื้นที่ของเขา ดูแลตัวเอง เช่นกัน เพราะคนสองคนถ้าจะมาลงตัวกันแล้วอะค่ะทุกคน มันจะต้องถึงจังหวะที่คนทั้งสองคนเติมความสุขของตัวเองให้ให้ได้เพียงพอนะคะ เคลียร์ปัญหาอะไรให้ได้ก่อน แล้วก็รอโอกาสที่จะได้มาพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยกัน นั่นคือสี่ถ้วยคือความไม่ได้ดั่งใจตอนนี้ ว่าเขารอโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ แต่ก็ต้องรอโอกาส เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่แบบตอนนี้ก็คือต้องดูแลจิตใจของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ดูแลหัวใจเธอให้ดีด้วยนะ เพราะฉันชอบทุกสิ่งทุกอย่างในตัวตนของเธอ แล้วก็รู้ว่าสิ่งต่างมันก็เป็นไปตามทำนองคลองธรรมของมันนะคะ อะไรก็ตามตามแต่มันก็จะไปลงตัวในจังหวะที่ใช่ของชีวิตนั่นเอง เพราะฉะนั้นพลังงานไพ่สวยงามมากๆ คนกองที่สอง เขาชอบอะไรในตัวตนของคุณ เขาชอบหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นถ้าการชอบกันคือการเรียนรู้กันนะคะ จังหวะที่ใช่มันจะมีเรื่องราวความสัมพันธ์ที่พัฒนาเป็น step by step ได้ ยังไงก็ไม่สามารถรีบได้เลยในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เพราะเป็นเรื่องของเวลา มีห้วงเวลามาเกี่ยวข้อง ขอให้ letting go ค่ะ ปล่อยไปตามกาลและก็เวลาของมันนะคะ ทุกคนมีความสุขกับตัวเองให้มากๆ ดั่ง energy ไพ่บอกนะตอนนี้นะคะ ขอให้อดทนแล้วก็หนักแน่น อดทนแล้วก็หนักแน่น ปล่อยไปตามกาลเวลานะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่า เขาชอบอะไรในตัวคุณคะ คนกองที่สาม ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อสารถึงคนกองที่สาม เขาชอบอะไรในตัวตนคนกองที่สามคะ มาดูสิ อืม ราชินีดาบนะคะ สิบเหรียญ ว้าว คุณมีความเป็นผู้ใหญ่มาก หกดาบ เจ็ดดาบ ห้าดาบ อืม แล้วก็อัศวินเหรียญ ตัวตนของคุณนะคะ เป็นราชินีดาบนะคะ คุณเป็นหญิงสาวที่ชอบแต่งตัว แต่งหน้าแต่งตานะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง มีความมั่นใจ ตัดคือตัดจบคือจบ มีคำพูดคำจาที่ดี แล้วก็มีเหตุผลนะคะ รัก รัก รักตัวเอง มีความชัดเจนในตัวตนของตัวเอง ชอบอิสระ แล้วก็รักอิสระ แล้วก็มีความมั่นใจด้วยนะคะ มีความมั่นใจ มีความเข้มแข็ง เป็นคนที่มีเหตุผล มีความจริงจัง มองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้จริงๆ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ ขี้เล่นน่ารัก friendly ดูดีมีเสน่ห์ มากๆเลย มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็แต่ก็เป็นคนที่แบบว่า เอ่อ มีเล่ห์เหลี่ยมในบางครั้งนะคะ มีความเป็น มีคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมอะ เหมือนกับว่าคุณน่ารัก แล้วก็คุณขี้เล่นในบางครั้งก็ได้เนาะ คือแต่ว่าด้วยความที่ดูนิ่งๆแล้ว เอ่อ อาจจะทำให้ดูดุ หรือว่าดูน่าเกรงขาม แต่ภายในใจของคุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ น่ารักแล้วก็โรแมนติก ขี้เล่น น่ารักในบางครั้ง เพราะว่าเป็นความรู้สึกของ แต่เป็นคนที่ กล้าที่จะตัดสินใจนะคะ ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นคนตรงๆนะคะ เป็นคนตรงๆ พูดจาฉะฉานนะคะ หนักแน่น เข้มแข็ง แล้วก็มั่นใจมากๆเลยนะคะ และก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปต่อได้ด้วย มันเหมือนกับว่ามันยังไม่จบนะคะ เขาชอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะไล่ตามคุณให้ได้เลยนะคะ เหมือนกับว่ามันยังไม่จบอะ จะหาวิธีเข้าหาคุณยังไง นะคะ จะเข้าหาวิธี ติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณยังไง เดินหน้าสู่ความสัมพันธ์กับคุณยังไง เพราะว่าด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่สวยชอบแต่งตัวแต่งหน้าที่แบบ โดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่นเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลย เขามองคุณระยะยาวมากๆเลยนะคะ มองคุณเป็นแบบว่าความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ใหญ่อะค่ะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามีความเป็น เอ่อ ตัดจบจากเขามานะคะ ด้วยความที่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เคลียร์ energy ทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเองเรียบร้อย แล้วก็ตัดจบจากเขามาก็ได้ เพราะมี เพราะว่าเหมือนกับ คุณเป็นคนที่ราชินีดาบเนาะ ถ้าไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนคุณก็หันกลับมาดูแลตัวเองได้ ภายนอกอาจจะดูว่าเป็นคนแบบ ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร ยังไม่พร้อมที่จะแต่งงาน คุณอาจจะดูใจร้อนด้วยหรือเปล่านะคะ ทำให้เขารู้สึกว่า เอ่อ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากที่จะเข้าหาคุณตอนนี้ แล้วเขายังไม่อยากจบด้วย รอโอกาสที่จะได้เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณและพูดคุยกับคุณอยู่นะคะ เพราะว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อกันได้แบบความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆ เพราะฉะนั้นเขาชอบในตัวตนของคุณ แล้วก็คือชอบทุกอย่างอ่ะ มันเป็นความรู้สึกของการชอบทุกอย่างเลยอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อถึงขั้นคู่ชีวิตที่คิดกันแบบว่าเราจะให้ความสัมพันธ์นี้เดินหน้าแบบ มั่นคงยังไง มั่งคั่งยังไง ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันจนถึงบั้นปลายชีวิตยังไงนะคะ ได้นัดพบเจอกับคุณทานข้าวกับคุณปรับความเข้าใจยังไง เพราะเขายังคงอยากเดินหน้าให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาไปต่อได้นั่นเองนะคะ ชอบตรงที่ว่าคุณกล้าหาญเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คือชอบทุกอย่างแหละ ถ้าไม่ชอบทุกอย่างคงจะไม่แบบว่ารอคอยและพยายามที่จะเข้าหาคุณขนาดนี้ โดยการที่ยังไม่จบยังไงก็ยังไม่จบ จะหาวิธีเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยและเคลียร์กับคุณให้ได้ เพราะว่าตัวตนคุณสวย ดึงดูดเสน่ห์นะคะ ก็ประทับใจมากๆ information transformation ค่ะ ไม่ใช่ information transformation อยากเปลี่ยนแปลงสถานะนะคะ อยากขยับขยายสู่สิ่งใหม่ๆ สู่สิ่งที่ดีๆ คุณเป็นคนที่ยอมรับอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะคะ awareness ความ ความหนักแน่นของคุณ ความ เฉิดฉายของคุณนะคะ สายตาคุณอาจจะเหมือนเหยี่ยวนะคะ แบบเป็นคนที่สายตาแววตาสวยคม อะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ เขาชอบคุณ ชอบความเป็นตัวตนของคุณนี่แหละ ที่ขึ้นมาชัดเจนขนาดนี้นะคะ ขอ wording คำสัก หนึ่งใบ You came closer than anyone อืม คุณ คุณเป็นคนที่แบบว่าอยู่ คือเหมือนกับว่าคุณ เป็นคนที่ ดีที่สุด หรือว่าเป็นคนที่แบบว่า กลายเป็นว่า เขาอะ ไม่สามารถที่จะ ให้คุณออกไปจากหัวใจของเขาได้เลย อยากให้คุณเข้ามาใกล้ที่สุด แล้วคุณเป็นคนที่ดีที่สุด เพอร์เฟกต์ที่สุดในความรู้สึกของเขา นะคะ คุณเป็นคนที่แบบเขายอมรับคุณหมดทั้งหัวใจ ยอมรับคุณเป็นคนที่ เป็นคนหนึ่ง หนึ่งเดียวที่เขารู้สึกว่ายอมรับคุณมากๆนะคะ แล้วก็อยากอยู่ใกล้คุณมากๆนะตอนนี้นะคะ คุณเป็นหนึ่งเดียวที่ เขา ชอบคุณมากๆ แล้วก็หลงรักคุณมากๆ ขอ Romance Angel ค่ะ สักสองใบ Getting to know each other อยากให้คุณกับเขาได้มาอยู่ใกล้ๆกัน อยากให้คุณกับเขาได้มาเรียนรู้ความสัมพันธ์กันและกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง New Love กลับมาเป็นความรักครั้งใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นเองคือความรู้สึกของเขา เพราะฉะนั้นโฟกัส โฟกัสณเวลานี้ โฟกัสณตอนนี้ ที่นี่และตรงนี้ ความสัมพันธ์อะไรที่มันยัง เอ่อ ยังไม่สามารถไปต่อได้ มันก็คงยังไม่ใช่จังหวะช่วงเวลาที่ดีที่จะได้พูดคุยกัน เขาคนนี้อยากเข้ามาคุย อยากเข้ามาเคลียร์กับคุณมากๆ เพราะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันสามารถที่จะไปต่อได้ในความสัมพันธ์ ถ้าคุณยังให้โอกาสเขาอยู่ในการพูดคุยและปรับความเข้าใจ เขาชอบทุกสิ่งทุกอย่างในตัวตนของคุณ และเขาก็มองความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปจนถึงอนาคตนะคะ เป็นคู่ชีวิตเลยทีเดียว แล้วก็อยากที่จะเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์แบบมั่นคง ถึงแม้มันจะดูนิ่งๆยังไงก็ตาม นะคะ คุณเป็นคนเดียวที่เขาคิดถึงคุณมากๆ อยากอยู่ใกล้คุณมากๆ คุณกลายเป็นคนเดียวที่เขารู้สึกที่มีความสุขมากๆนะตอนนี้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม คุณคือตัวตนคนเดียวที่เขาอยากให้ คุณ มาอยู่ในชีวิตของเขานะคะ คนกองที่สามก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เขาชอบอะไรในตัวตนของคุณ ฟังไว้เป็นอะไรดีในวันนี้นะคะ มีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ